สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมช่องขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างอยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้มาชมน้องใบบุญกันนะคะ ดื่มนมแล้วนะคะ เป็นเวลาตอนเย็นๆนะคะ สวัสดีตอนเย็นๆทุกๆท่านค่ะ Good afternoon everybody. My name is นัทธิดาซับมาก nickname หมวย หรือเรียกสั้นๆว่าควานหมวยแล้วกันนะคะ วันนี้ควานหมวยจะมาเล่นกับน้องใบบุญนะคะ ตอนเย็นๆกันนะคะใบบุญใบบุญกินนมก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยใบบุญจะเล่นนะคะ กินนมแล้วกินนม อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะ วันนี้นะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้น้องใบบุญหนีเที่ยวนะคะหนีหนีออกทางนี้นะคะแม่หมวยมัดไว้นะพ่อไม่อยู่น้องใบบุญหนีเที่ยวนะคะหนีออกมานะคะ อยู่กับแม่หมวยสองคนนะคะ น้องใบบุญของเราหนีเที่ยวแม่หมวยอยากเล่นด้วยเหรอคะหนีเที่ยวออกมาทางนี้นะคะ นี่แม่แม่หมวยมัดไว้เลยนะคะ อืม โอ้ไม่ได้เที่ยวไม่ได้หนีเที่ยวไม่ได้หนีเที่ยวโอ้เจ๊หมวยก็อยากเล่นด้วยนะคะ อยากเอากล้องเหมือนกันนะคะ อืมน้องใบบุญหนีเที่ยวตรงนี้นะคะแม่แม่ เอฟ ซี นี่น้องใบบุญหนี หนีเที่ยวออกมาเนี่ยแม่หมวยมัดไว้แล้วนะคะ เอาเชือกมามัดไว้รอพ่อกี้มาซ่อมนะคะ เพราะว่าตอนนี้พ่อกี้ไม่อยู่นะคะพ่อกี้ไปตัดหญ้าอยู่นะคะ ใครดื้อใครดื้อหนีเที่ยวลูกใครดื้ออะใครดื้อนะคะใครดื้ออะหนูดื้อเหรอสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนลูกสวัสดีจ้า หนูใบบุญดื้อ หนูใบบุญเที่ยววันนี้นะออกเที่ยวแล้วออกไปหาพี่กาลเกตเลย แม่แม่เหมยร้องวิ่งมาอย่างเร็วเลยนะคะ แม่หนีเที่ยวหนูหนีเที่ยว โอ้โอ้โอ้หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มแม่หอมแก้มหอมแก้ม หอมแก้มนี่เก่งมากเก่งมากหอมแก้ม แล้วคือสูงนะสูงสูงสูงก่อนสูงก่อนสูง โอ้โอ้เราไปบุญเล่นแรงนะคะ เข้าไปข้างในไม่ได้นะคะน้องเขาจะเล่นแรงนะคะ ดูได้แต่ข้างนอกนะไปบุญไปบุญ เออ ใบบุญซ้อมซนใบบุญก็ดื้อนะคะใบบุญซนมากเลยนะคะ ดูเดี๋ยวจะโชว์เดี๋ยวจะแสดงให้ดูแล้วนะคะ จ้าเอ จ้าเอ หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อยลูกหอมแก้มหน่อยหอมแก้มทำยังไงคะ อนุหอม อนุหอมแก้มทำยังไงคะหอมแก้มโอ้ หอมแก้ม อร่อยนะมามานี่มา มาเล่นน้องกับใบบุญกันนะคะ ตอนเย็นๆค่ะ วันนี้ไม่มีฝนนะคะ ฝนไม่ตกเลยนะคะ วันนี้อากาศดีดีมากเลยนะคะ ไม่เฉอะไม่แฉะนะคะ ใบบุญหันหลังใส่กล้องทำไมลูกหันหน้าสิคะ ใบบุญหันหน้ามาลูกหันหน้ามา จะเอมาแล้วลูกเร็วเร็วเร็ว มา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 ทางนี้มาทางนี้มา มาทางนี้มามาทางนี้มามาทางนี้มา มากินอะไรคะโอ้ตอนรู้จักกินอาหารแล้วนะคะน้องใบบุญของเรารู้จักทานอาหารเป็นแล้วนะคะ ทานหญ้านะคะหัดทานหญ้าแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว หญ้าเป็นแล้วนะคะ ดูขาหลังถนัดมากเลยนะคะขาหลัง ขาหลัง ขาหลังอยู่ไหนขาหลังอยู่ไหนคะขาหลังอยู่ไหน อยู่นี่ขาหลังอยู่นี่อยู่นี่ค่ะ อะไรอะไร ไม่เป็นไรเด็กดื้อเด็กดื้อ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนอาหารในเมื่อวานนะคะ วันอาทิตย์นะคะ ที่ช่วยอุดหนุนอาหารนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ เอ่อมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะ รวยรวยเฮงเฮงกันทุกท่านค่ะ ในน้องใบบุญของเรานะคะ โชว์นะคะ นี่กินเป็นแล้วค่ะแม่แม่จ๋าหนูกินเอ๊ะสับปะรด <laughs> ต้นสับปะรดนะคะ เพิ่งหัดกินนะคะ แต่หญ้าเขาก็ทานได้แล้วนะคะ กินหญ้าเป็นแล้วนะคะ นะคะความซนของน้องใบบุญของเรานะคะ ขออนุญาตตั้งกล้องนะคะ วันนี้ เนี่ยค่ะ เดินเล่นนะคะรอพ่อกี้กลับมานะคะ ก็ประมาณห้าหกโมงนู่นแหละค่ะพ่อถึงกลับมานะคะ ไปเอาไกลหน่อยนะคะ เพราะว่าสับปะรดตอนนี้อยู่ไกลหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูน้องกาลเกตกันนะคะ เนี่ยค่ะ น้องกาลเกตของเราอยู่ตรงนี้นะคะ น้องกาลเกต สาวสาวเหนือนะคะไม่มาจากอ่าภาคเหนือนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> สาวกาลเกตอายุสิบเจ็ดปีนะคะ ทานอาหารอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆน้องใบบุญนะคะ วันนี้น้องใบบุญก็ หนีเที่ยวนะคะหนีมาหาพี่กาลเกตนะคะ แต่แม่แม่เหมยเรียกไว้ก่อนนะคะเขาก็วิ่งกลับไปคืนนะคะ อยู่แต่แม่มวยนะคะ แม่มวยวิ่ง <laughs> เกือบตกบันไดนะคะ วิ่งมาอย่างเร็วนะคะ ได้ยินเสียงเหล็กอยู่นะคะ เหล็กหลุดปุ๊บก็วิ่งมาก็น้องเขาก็ออกมาแล้วนะคะ แม่หมวยวิ่งมาทันนะคะ แต่น้องกาลเกตเขาไม่ทำอะไรนะคะ ใจดีนะคะ เขาไม่รู้ทำอะไรนะคะ เขารักน้องใบบุญนะคะ นะคะ อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้นะคะ น้องใบบุญของเราก็ดื้อนะคะซนนะคะ ปีนนะคะ ปีน ทุกวันทุกวันก็ เหล็กก็หลุดนะคะ หลุด เดี๋ยวพ่อกี้ก็จะทำการเชื่อมต่อนะคะ นะคะ ยืนกินหญ้าอยู่ตรงนี้นะคะ ยืนกินสับปะรดนะคะ อารมณ์ดีนะคะ สาวกาลเกตอารมณ์ดีนะคะ ส่วนพ่อใหญ่ขุนช้างแล้วก็พี่หม่ำนะคะ อยู่นู่นนะคะ มีน้องมุกด้วยนะคะ อยู่ทางโน้น โอ้เขาเลิกงานมาแล้วนะคะ อยู่ทางโน้นนะคะ พ่อกี้เอาอาหารให้กินเสร็จก็ไปตัดอาหารนะคะ อยู่นู่นนะคะ อยู่ข้างหลังตรงโน้นนะคะ เล่นกับหนูน้อยจอมซนของเราต่อนะคะ มาใกล้แล้วนะคะ เดินหากล้องแล้วนะคะ เดินมาแล้วนะคะ ใบบุญ ใบบุญกินอาหารทั้งวันเลยลูก กัดกินทั้งวันนะคะ เขาจะเริ่มหัดกินนะคะ เหมือนกับฟันเขาแข็งแรงแล้วนะคะ ใบบุญห้าห้าเดือนแล้วนะคะ อายุห้าเดือนแล้วนะคะ พร้อมที่จะกินอาหารได้แล้วนะคะ เนี่ย ก็จะกัดกินตามแม่เหมยนะคะ ก็ขอฝากไว้แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องขุนช้างสะพานบุญด้วยนะคะ เพื่อจะได้มียอด sub ขึ้นเยอะๆนะคะ จะได้มีโฆษณาเข้านะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ให้การรับชมคลิปของเราค่ะ Thank you very much for watching. Have a nice day. See you next video. ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ.